น้องอิง ชื่ออิงเนาะนะฮะแปลว่าอะไรฮะอิง อ๋อกุ้งกิ้งนะฮะน้องกุ้งกิ้งโอเคครับนะฮะเดินทางมาจากไหนฮะ สาย 5นะครับนะดูคลิปพี่แจ็คมาพอสมควร นะครับนะฮะวันนี้ก็นะฮะเมื่อกี้คุยเรื่องหูเลยฮะเธอเจาะตรงนี้ครับนะฮะเจาะก้านครับตอนนี้นิยมกันมากเลยนะฮะเจาะแทบทุกวัน นะครับเราคิดว่าเราคงเคยได้อยู่คลิปนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะนะฮะเขาบอกว่าไม่เจ็บนะ จริงฮะเราเชื่อไหมฮะตอนไม่เชื่อนะฮะตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน นะฮะปี หนึ่งนะฮะแฟนยังไม่มี อ๋อโอเคนะครับมีแล้วก็สบายใจนะฮะหนุ่มๆทางบ้านไม่ต้องหวังนะฮะเพราะเธอมีแฟนแล้วนะครับตามน้องกิ้งนะฮะกุ้งกิ้งคนนี้ว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับนะสาวสาย 5นะฮะโอเคครับนะฮะ ครับนะฮะเดี๋ยวพี่แจ็คใช้สมาธิก่อนนิดนึงนะฮะก็ต้องระวังอย่างสูงๆเลย วันนี้เจอเคส หนักๆอยู่หลายเคสอยู่นะฮะครับนะ เคสที่ทุกคนอยากจะได้นะครับนะฮะครับ จับไม่ได้ด้วย ผ่อนคลายนะ อย่าเก่งนะครับนะฮะ มันเจาะยากแค่นั้นเองตรงนี้นะฮะครับนะ ขอครีม วันนี้เจอแบบ หูกิ่งเล็กด้วยแหละตรงนี้นะฮะ นะฮะกิ่งเลยนะครับเดี๋ยวนะ กับไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ นิดหนึ่งน้องนะ โอ้โห นะฮะอร่อยจังเลย ไม่ขึ้น นะ ยากจริง อีกอย่างประการหนึ่งฮะกลัวเราเจ็บด้วยนะครับ ครับต่อไปชัดๆหน่อย เพราะว่า อย่าจับนะมันมีเข็มคาอยู่ครับ ครับต้องระวังข้างล่างด้วยไง เดี๋ยวเขาจะเจ็บ โอเค อุ้ยจดทะลุได้เจ้านะฮะ นะฮะดูสีหน้าสีตาเลยครับยิ้มให้พี่แจ็คอยู่เลยครับนะดีใจจังเลย นะ
เสมอนะสบาย
กลัวที่สุดฮะเวลาเจาะกลัวพวกเราเจ็บแค่นั้นเองแต่ว่าพยายามทำซอฟที่สุดครับและเป็นจุดที่ยากมากนะฮะ โอเคครับนะ โอ้พระเจ้านะฮะแต่ก็ได้สวยนะฮะสมกับที่เธออยากจะได้ครับนะฮะ อันนี้หนักกว่าแก้มเยอะเลยฮะจะบอกให้ครับคนละเรื่องกับแก้มนะ แก้มนี่เด็กๆอนุบาลเขาเจาะกันครับ นะฮะทิ้งครับทิ้งนะฮะครับทิ้งนะฮะ โอเคนะฮะเสร็จแล้วครับนะฮะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าเพิ่งลุกนะฮะไม่ใช่ให้ไล่ให้ลุกนะฮะเสร็จนี่หมายถึงว่าพี่แจ็คเจาะเสร็จแล้วแต่ว่าต้องใส่หลายอย่างนะฮะองค์ประกอบมันเยอะ
ค่าใส่เงินก็ต้องใส่เงิน อุ้ยแกติ้นไหน อารอน เจออะไร
ขอไฟด้วยนะฮะอีกอย่างหนึ่งฮะมัน ยากตรงที่ว่าผมด้วยฮะ
เอา
โอเคนะฮะอ้อพระเจ้านะฮะครับนะฮะ ครับโอเค เสร็จสิ้นนะฮะครับนะฮะขบวนการ นะฮะก้านหูของเธอครับนะฮะสวย เลิศเลอ นะฮะดูแลให้ได้นะจริงนะเพราะว่าเจาะก็ยากครับและอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ใช้ความสามารถเยอะมากครับนะฮะจุดนี้ ครับเดี๋ยวให้ดูครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะฮะอาจจะเห็นแวบๆอยู่แล้วครับนะฮะ ครับนะฮะ
กินแล้วเดี๋ยว
อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะครับนะฮะข้อห้ามกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบ มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะครับ ชักวงชักว่าวไม่ใช่นะฮะ อ้าวนะฮะหูแดงนิดนึง กางเกงเธอนี่ขาดไปหมดแล้วนะฮะอ้าวจับกระจกครับนะฮะ โอเคเห็นไหมฮะสวยไหม สวยนะครับนะฮะแบบหูนะฮะไม่ใช่คน เฮ้ยมีหัวเราะอะไรนะฮะครับนะฮะ คนก็สวยจ้านะฮะโอเคครับนะฮะโอเคกุ้งกิ้งจ๋าส่องกระจกดูอีกทีนะฮะก่อนที่จะให้คำตอบกับพี่แจ็คนะฮะถูกใจนะครับนะฮะอย่าลืมข้อปฏิบัติด้วยนะ เป็นยังไงบ้างฮะเจ็บบ้างไหมน้อง เฮ้ยจริง เยี่ยมนะฮะขอบคุณมากครับนะขอบคุณจริงๆนะเพื่อนบอกมันโกหกบอกโอเคนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับโอเค